โดนครับ ออกจากพุ่มหญ้ามากัดเลยครับตัวนี้ โดนครับ ออกจากพุ่มหญ้ามากัดเลยครับตัวนี้ สายสวยครับ ยกเลยครับ คันอิเล็กต้านูโวนะครับยกสบายครับ มาดูตัวปลากันครับ กินอะไรเข้าไป เป็นกบยาง Gen ทู นะครับ ของค่าย Fishing Easy นะครับ มีตัวเป็นโดนครับ ของเขาดีจริงๆ นี่ครับสายปลานะครับ สายสวยครับประมาณห้าขีดได้ครับ ครับ สุดยอดครับ หมายก็จะเป็นหมายคลองครับคลองเป็นห้วยธรรมชาตินะครับ ออกจากพุ่มหญ้านะครับ เคาะลงออกมากัดเลยครับ มีตัวเป็นโดนครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ Natom Fishing Channel ครับ